สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gift OnBoard นะคะ วันนี้พิเศษมาก ๆ เพราะว่าเรามางานแข่งนะคะ ซึ่งวันนี้ Adidas จัดค่ะเป็น Siam Crown นะคะ วันนี้สาวเยอะมาก เราไม่เคยตีกอล์ฟแบบผู้หญิงเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ สาวๆ สวย ๆ ทั้งนั้น เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าสาวๆ ตีกอล์ฟนะคะ จะน่ารักขนาดไหน ไปค่ะ นี่ฮะ กวนเรานะคะ
ลืมลูกกอล์ฟค่ะ
เอ้ย <laughs> บ้านแต่ของเราก็ยังไม่เอาออกมาเลย นี่น้องคุกกี้นะคะ ตื่นเต้นตัวตึงนี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มนี่นะคะ กวนเราโปรสองคนมีโปรเมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โปรอุ๋ยค่ะ
ดีค่ะอ้าวกิฟเล่นด้วยกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวเมื่อกี้กี่คนเนี่ยสรุป
กวนหนึ่งเห็นเขาบอกว่ามันมีสี่คนแต่ว่า น่าจะทับสอง
น่าจะแยก
กลุ่มแรกครับนี่หนึ่ง
ทับสอง
อ๋อ
หนึ่งป่ะครับ
ใช่ของที่อยู่วัน
กวนสอง
วันสอง
อยากจะอยู่ด้วย
ได้เดี๋ยวเราควบแปดคนเลย
โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไม่กวนสมาธินะคะ
โอ้
เดี๋ยวให้
ควรได้จริงๆอยากให้ควร
<laughs>
ว่าตอนนี้ถ้าเงียบเกินเรา
เดี๋ยวเครียดใช่ไหมคะ
ซีเรียสไป
สนุกสนุกค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราคู่กับน้องอาร์มนะคะ วันหนึ่งมีสี่คน แล้วก็จะจับเป็นคู่คู่นะคะวันนี้เราได้น้องอาร์มนะให้น้องอาร์มเป็น the แบก
ไม่แน่ค่ะเพราะว่าคุณกิฟเป็นคนพัดดีมากเลย
โอ้โหมันมาเป็นบางวัน
เราจะไป เราจะพยายามขึ้นไปบนกรีนให้ดีแล้วก็ให้คุณกิฟเป็นคน
โอเค โอเคค่ะ
อันนี้
ห้าสิบห้าสิบแต่ว่ามีน้องอาร์มนี่มั่นใจมากขึ้นเยอะเลยค่ะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสามสิบ ไม่มั่นใจเจ็ดสิบ
มั่นใจไหมคะ เต็มร้อยค่ะ
โอ้ก่อนความดันเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้หัวใจเต้นอยู่โซนเจ็ด หัวใจมีห้าโซนแต่ตอนนี้ทะลุไปแล้วเจ็ด ยอดค่ะ ดีมากเลยค่ะ ไม่ตรงตามที่แรงเลยค่ะ ว้าว สวยค่ะ ใช่
เห็นไหม
ตกซ้ายเหรอ ไม่เป็นไร ใช่ ไหนอยู่ตรงซ้ายไหน เยี่ยม ออกแล้ว ออกแล้ว
โอ้โห ลง
ไม่พัดแล้วได้ไหม
พี่กิฟไม่ต้องผ่านแล้ว
เออไม่เกี่ยวดีกว่ากิ๊บไม่เกี่ยวแล้วยกเว้นจะพัดพัดลงก็พา โหดีนะถ่ายไว้เนี่ยติดด้วย
จริงเหรอ
ได้ถ่ายทัน
เท่มากขอบคุณมากค่ะ
เอาล่ะ สบายแล้วเรา น้องอาร์มนะคะเบอร์ดี้ไปแล้ว โอ้โห เร็วมาก ไม่ตรงลายเลยวะ
เหมือนเท่ากับฝั่งนู้นเลย
ว่าเขาเองก็ดูแบบ แต่ตรง
ของใคร อ่า
ลงค่ะ
เย้ โบกี้ค่ะ เป็นไงคะพี่จุ๋ม เห็นจากหลุมแรกแล้วน่าจะรู้ฝีมือนะว่า
เยี่ยมมากค่ะ ช็อตแรกเราไม่เคยกลัวใคร
ไม่เคยกลัวใคร อ้าว
สู้ๆค่ะ
ค่ะ อ่ะ ผ่านไปสี่หลุมแล้วนะคะ เรามา recap score กันนะคะ ตอนนี้คือเรา under อยู่หนึ่งนะคะ อันนี้คือรวมสกอร์ของน้องอาร์มด้วยนะ แต่ว่าสกอร์ของเราเองเนี่ยก็ ช่างมันเถอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีกิฟต์มาแจกด้วยอ่ะ
เต้ฟูค่ะ
<laughs> อันนี้ชุดนี้แบบแมนมากเลยนะคะ
วันนี้มันเป็นวันหญิงล้วนใช่ไหม
ใช
ใช่
แล้วก็
่
ค่ะ
มาแข่งตีใกล้ธงกับสาวๆ ทีเนี้ยเจ้าเจ้าภาพเนี่ยเขาก็บอกว่า
ค่ะ
แกต้องไปตีหมุดแดงนะ แต่แกต้องใส่กระโปรงนะ
<laughs>
ก็เลยออกมาอย่างนี้แหละครับ
น่ารักออมมือให้หน่อยนะคะ
สีแดง
จัดไปครับแต่ถ้าตีใกล้กว่านะมีรางวัลแจกให้ครับ
โอเคค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหม อันนี้คือรางวัลที่แจก ไม่ ไม่ดูรีดูรางวัล
ไม่ดูอันนี้
ไป เดี๋ยวเราไปต่อ
ไป
เหรอ
คิวกัน
เท่าไหร่คะพี่เต้
ระยะ ร้อยสามสิบหก ตามลมค่ะ จากขวาไปซ้าย
ร้อยสามหกตามลม
ตีสักร้อยสามสิบ
ไม่มี ตีสักร้อยสามสิบ
ใช่ แต่เราเล่นกันร้อยหนึ่งเชื่อจริงเหรอ อ่า ยังไม่ส่องกล้องมาสักทีเหรอ
เอ้ยเขามีการหลอกล่อด้วยน้องอาร์ม
ให้พี่ก่อนเลยไหมลูกนี้จะไปขวานิดหน่อยนะครับ แล้วก็โค้งเข้ามา
ไป โอเคค่ะ จากประสบการณ์นะคะ เขาบอกว่าพี่เต้บอกว่าให้ตกประมาณแบบหน้าธงนิดนึง หน้ากรีนนิดนึง
ใช่ครับ
เพราะว่ากรีนมันวิ่ง
หลังจากตี ใช่ หลังจากลองตีมาแล้วประมาณพันสองร้อยกว่าลูก
โอ้โห หลอกเราปะเนี่ย เพราะว่า เขาได้พนันกับน้องอาร์มอยู่ อาร์มสู้ๆ
ตกน้ำอ่ะ
อ้าวอ้าวลมออกครับ
ไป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 
โดนลมเล่นงาน
เฮ้ย น้ำไปแล้วค่ะ ได้ไปแล้วร้อยหนึ่ง
โหลม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปดับไปดับ
เปลี่ยนได้ขอบคุณค่ะ
รางวัลปลอบใจครับ
สรุปว่าไม่มีใครชนะคุณเต้ได้เลยนะคะเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้อาจจะคิดว่าเราล้อเล่นกันกับโปรอาร์มว่าเล่นกินตังค์ใช่ไหมครับ
ไป ค่ะ แต่กินจริงอ่ะหลักฐาน
กินจริงครับกินจริงครับขอบคุณครับ
หลักฐาน
แพ้คุณเต้อีกแล้วไม่เคยชนะคุณเต้เลย
อ๋อ
รอบหน้าเจอกันใหม่นะคะคุณเต้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เยอะเยอะเลย
ต้องไปซ้ายอ่ะ ลายซ้ายป่ะครับ
เมื่อกี้อามให้ขวา
ลายซ้ายนะ
ซ้ายค่ะ ซ้ายประมาณนั้น อ้าวเหรอ
ใช่เดินซ้ายเลยครับ เดินซ้ายแบบ
แล้วว่ามันออกไปขวาแล้วมันจะเลี้ยวลงอย่างนี้ซะอีก
ไปด่างไปไปด่างซ้ายนี่เลย
สายแรงมากพี่เขาบอก
อันนี้อันตรายมากเลยค่ะเพราะว่า
ซ้ายอีก
มันพ้น มันพ้นเนินไปแล้วมันก็จะเป็นทางลง
ซ้าย แรงเกิน
โอ้ โอ้
รับหนึ่งไม่หน่อย
no way
รับหนึ่งไหม
แล้วค่ะ
ตกน้ำเหรอ ไม่ตก
เริ่มใหม่ แรงเกิน ไปค่ะ ลงหลุมไป
โอ้โห
เออไม่น่าตกทรายเลยอ่ะ
อยากไปเอาคอนเทนต์ระเบิดตายก็ไม่บอก
เหนื่อยนะ
ไม่เป็นไรเอานี้ให้ลงโบกี้
แรงมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เก็บไม่ได้เลย
สาธุ ครับ
แจ้งช็อตค่ะ
โบกี้ค่ะ ตอนแรกจะเก็บพาละ ดันแรงเยอะไปหน่อยลงทราย
ลง
อยากจะได้คอนเทนต์ระเบิดทรายให้ทุกคนได้ชมนะคะ เหนื่อยเลย จริงๆ สยามคันทรีคลับเนี่ยค่ะ เรามาตีเป็นครั้งที่สองแล้ว สนามเขาจะค่อนข้างแบบ open air จะไม่ค่อยมีต้นไม้เท่าไหร่เป็นเป็น links course นะคะ ลมแรงมาก แรงแบบยืนยังแทบไม่อยู่เลยค่ะ เวลาตีก็ต้องเผื่อเหล็กนิดนึง ลมมันแรง ลูกเราอยู่ตรงโน้นนะคะ ช็อตสองไปแล้ว อันนี้เป็นหลุม signature ค่ะ พาร์ห้า ก็ระยะไกลพอสมควร เดี๋ยว เราไปดูว่าจะได้สาม on ไหมนะคะ
เอ๊ะเสียหาย นี่จะไม่ลูก เอ๊บ
มาค่ะ ไม่น่าเชื่อนะว่าอยู่ตรงนี้
ได้ไหมคะ ถ่ายติดด้วย
ใช่
ใช่
ถ่ายไว้ตรงนี้
เรื่องหัก
สุดยอด
โอ้ น้ำตายเป็นสอง
หักคาสุด
ได้เหรอคะ พี่พรให้ไม่พอเลย ลำบากเลยทีนี้ โอ้ยน้องอาร์มนิดเดียว มันแค่เราต้องแตะพัตเตอร์เลยอะ
แต่กาพี่กิฟ มันแรงขนาดนั้นเลยกะ
แม่นมันแรง
เก่งมากค่ะ
น้องอาร์มตีกอล์ฟมานานมากแล้วเริ่มก่อนกิฟอีกแบบโอ้ยก่อนเกือบประมาณสามปีอะแต่ว่า total แล้วน้องอาร์มตีมากี่ปีแล้วนะ
ใช่ เริ่มจริงจังอะประมาณก่อนโควิด
อืม สามสี่ปีแล้วเนาะ
สามสี่ปีใช่ค่ะ
โอ้ก็ถือว่านานนะของกิฟก็สองปีเออ
สนุกมันติดไงเล่นแล้วติด
แล้วเราติดติดอะไรคะ <laughs> พอยากมากเลย
ติดที่ตีไม่ได้สักที
<laughs> ที่ตีไม่ได้สักทีอืม
กอล์ฟมันรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แต่ว่า
อืม
เล่นแล้วมันสนุก เราคิดว่าทุกคนที่เข้ามาเข้ามาแล้วจะติดทุกคน
ค่ะ เออ
น้อยมากเลยนะที่แบบแป๊บเดียวแล้วเลิกอะใช่ปะ
เหรอทำไมพี่เห็นแบบว่าอ้าวไปแล้วเหรอ
เอาจริงเหรอ
คุณเข้ามาแล้วไปแล้วเหรอ
ไม่มี
สกอร์ที่ได้เฉลี่ยทุกวันนี้
ก็จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าเก้าสิบ
น่าจะมี อ่าโอ้โหเก่งอ่ะของเรายังไม่พ้นเก้าสิบเลยนะคะ
ประมาณนี้
หาบังเกอร์
โอ้โห
โอ้
ไกลสุดเลยไป
ไปไปวิ่งไปวิ่งไป โอเคโอเคค่ะปลอดภัย น้องมิมตีไปไหนละคะ
อยู่ข้างถนนไปนี่เองค่ะ
โอเค แต่วันนี้ตีดีตีดี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ตายกล้องค่ะวันนี้
ไม่ตายโอเค เท่านั้นแหละพอใจละ
โอ้
โอ๊ยอะไรเนี่ย
เอานะเอานะอ่านนับให้ หนึ่งสองสาม
เย้
หาไม่เจอหายไปแล้ว พงหญ้าดูเหมือนหลอมแหลมแบบนี้แต่หาไม่เคยเจอค่ะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วพี่ป๋องเจอ เก่งมาก
อ่าต้องไกลกว่าไกลกว่ากิฟ
ตีได้เปล่า
มันมีอะไรอ่ะ
โอ้ตีไม่ได้หรอก ติดไอ้นี่
กูกลับ กลับไปนู่นแล้ว
ลง เฮ้ยอามทำแบบนี้อามผิดปะ
ถ้าเหยียบเนี้ยผิด
กฎสนามนะคะแฉะ free drop ค่ะหนึ่งสองคือถ้าเหยียบยืนแล้วเหยียบอันเนี้ยก็คือ free drop ค่ะดังนั้นเราจะเอาไป drop ข้างนอกนะคะ ทาง กิจกรรมนี้ส่งไปค่ะ
เยี่ยม เยี่ยมเลย
ดีค่ะไปทำสาม on กัน รอบแรกเราออกไปกันสามสิบเก้านะคะรอบสอง สามสิบเก้านี่คือรวมสองคนนะไม่ได้ไม่ได้คนเดียวนะรอบสองเราจะพยายามสู้กันอีกค่ะใช่ไหมคะคุณกิฟต์
ใช่ค่ะ
ใช่
เอาเหล็กห้าก็ได้ค่ะ
ไม่โดน
มาไวมาก ไม่เป็นไร
สามออนสวยๆได้
แล้วยิบก็โอเค
ตีออก
มา
เพจพอ
เนี่ย เบอร์ดี้คู่
เพจอย่างเดียวเคาะให้มัน ถึงหลุม เฮ้ยลงแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ย
ไป
โห
แล้วเก็บไป โอ้ดีมาก
ลงให้หน่อย
โอ้ยนิดเดียว
โอ้ย
เอาอากิบละ มาไป เออ ค่ะค่ะ พาคู่ค่ะ เดี๋ยวดูสองสาว
ใช่
กิบแล้วกิบแล้ว
อ๋อลงเดียว
เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่มิมดีกว่าค่ะพี่มิม พี่มิมค่ะพี่มิมตีกอล์ฟมากี่ปีแล้วคะ
ปีกับนิดนึงค่ะ
ปีกับนิดนึงอุ้ยแต่ตีเก่งมากเลยนะ แบบ
มันเป็นกีฬาใหม่ที่มี passion มากค่ะ
จริงเหรอ
ไปฝึกบ่อย
โหหายากนะกอล์ฟมันยากนะ แล้วทำไมแบบยังเล่นต่ออยู่อะชอบตรงไหน
ชอบค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบเวลาเรามาออกรอบเราได้เปลี่ยนบรรยากาศไปบ่อยๆ แล้วก็ตามสนามกอล์ฟต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยบรรยากาศสวยงามเหมือนเราได้ไปเสพธรรมชาติ
นี่แต่ปั่นจักรยานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ส่วนมากปั่นจักรยานมาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วค่ะ
โห ไม่กลัวดำ
ไม่ค่ะก็จะมีที่ protect แขนขาใช่
เยี่ยมนะคะ ผู้หญิงเราต้องแบบว่าแข็งแกร่งรักการกีฬา ไปค่ะ นี่สาวสวยของเรา
ไม้ไม้ไหนล่ะ
ไปเราเปิดทราย
สวยค่ะ
สวย
เดะเลย
สวยค่ะ
เย้ อ้าวโอ้โหลงบ่อทรายแบบนั่นเลย
ง่ายดีง่ายกว่า อุ้ยหลุมสุดท้ายนะคะ ปิดไปที่เราได้ double นะคะ แต่น้องอาร์ม the แบกของจริงนะคะได้ par หมดแล้ว สิบแปด หลุมวันนี้ฝนเกือบตกไปนะคะ เดี๋ยวเราไปงานเลี้ยงตอนกลางคืนต่อนะคะ